สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาดู <laughs> เห็น trailer คือวันนี้เนี่ยเป็นตู้ก่อนลิขสิทธิ์เนาะพอดีเปิดออกมาทำรีวิวบางอันก็เลย หยิบเรื่องนี้มาเป็นเรื่องสุดท้ายวันนี้อันนี้เรื่อง เห็นไหมเห็นชัดไหมนักสู้คอมพิวเตอร์นะฮะอันนี้เป็นพิมพ์ของวิบูลย์กิจที่ผมมี เรื่องนี้เนี่ยมันมีหลาย จะว่าหลายพิมพ์ไหมก็ไม่หลายพิมพ์นะฮะเป็น ยังไงเดียเป็น การ์ตูนเก่าที่ ก็ยังอยู่ในยุคเก่าสำหรับคนยุคเก่ายุคแรกๆอยู่นะฮะนักสู้คอมพิวเตอร์เนี่ยมันมีหลายชื่อด้วยกันมีซันชิโร่เจ้าหนูคอมพิวเตอร์ คือมีหลายพิมพ์หลายชื่อซึ่งจะเป็นถ้าเป็นของวิบูลย์กิจเองเนี่ยมันออกมาพิมพ์นี้แหละพิมพ์เดียวเข้าใจว่า แล้วก็ที่ดังๆอีกพิมพ์หนึ่งที่แบบนักสะสมต้องมีกันเลยซึ่งผมเองไม่มีนะยังหาชุด สวยมา เก็บไม่ได้อะมีไม่สวยผมก็ไม่ได้อยากเก็บก็เลยยังหาไม่ได้ก็คือชุดของหมึกจีนชื่อซันชิโร่นะฮะถ้าจำไม่ผิดซันชิโร่เจ้าหนูคอมพิวเตอร์อะไรสักอย่างนี่แหละ ก็อันนั้นก็สวยเหมือนกัน สวยเลยอ่ะคือหมึกจีนกับวิบูลย์กิจแน่นอนเขาเป็นคู่แข่งที่ โดยตรงที่สูสีกันมากๆนะครับแต่ข้อดีข้อเด่นไม่เหมือนกันของหมึก วิบูลย์กิจเนี่ยเขาก็จะมีเป็นเล่ม สันสวยงาม หมึกจีนเนี่ยเขาเน้นปกเลยครับคืองานฝีมืองานปกเขาเนี่ย คืองานวาดปกเขาสวยจริงๆยอมรับนะฮะ หลายคนวาดนะงานคุณสันคุณอะไรเงี้ยก็ คือสวยจริงสวยจริงนะฮะของอันนี้ก็วิบูลย์กิจก็ ไม่แพ้กันนะแล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับของวิบูลย์กิจเองเนี่ยชื่อนักสู้คอมพิวเตอร์นะฮะเป็นพิมพ์ อันนี้คือพิมพ์แรกพิมพ์เดียวแล้วก็เป็นพิมพ์อันเรื่องเดียวอันเดียวที่ผมมีนะฮะพอในหนังสือรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็มีออกมาบ้างนะฮะเป็นของค่าย Pirate มั้งฮะที่ทำเป็นหนังสือเล่มเกือบ Big Book อะเล่มใหญ่หน่อยนะฮะก็ แต่ด้วย มันเป็นเรื่องปกติที่พอเอาเรื่องเก่าๆมาทำขาย ในยุคนี้เนี่ย ขายยาก นะฮะก็เลยไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่เพราะ อะไรเดียเพราะน้องๆคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาไม่อินด้วยอันนี้ผมก็ไม่แปลกใจนะ อย่างสมมติคนอายุเยอะๆอย่างผมเนี่ยมาเฮ้ยทำไมเรื่องนี้เอามา โอ้ยคือเราคิดเอาเองว่ามันหายากแล้วเราต้องการ เป็นที่ต้องการของตลาดมากแต่พอทำออกมาเนี่ยขายไม่ออก เพราะอะไรเพราะเราคิดกันเองว่าไอ้คนรุ่นเราเนี่ย คนรุ่นใหม่อาจคิดเหมือนเราหรือเปล่าว่าอยากจะได้เพิ่ม ถ้ามี นึกออกไหมฮะถ้าตัวนี้ออกมาเนี่ยโอ้โหต้องขายดีถล่มทลายไปมาพอออกมาปุ๊บเฮ้ยขายไม่ออกเพราะอะไรเพราะตัวการ์ตูนตัวเนื้อเรื่องเนี่ยมันฝังใจอยู่กับ คนรุ่น เก่าแล้วกันคนสะสมรุ่นเก่าแบบผมเนี่ยเราเนี่ยผมเนี่ยนะก็ แต่มันไม่ translate ออกมามันไม่ส่งต่อให้กับนักสะสมรุ่นใหม่ไงครับ นักสะสมรุ่นใหม่มาเห็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เก่าไปไม่อินบ้างเนื้อเรื่องมันอาจจะแบบ ความซับซ้อนมันน้อยอะไรอย่างนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับก็เป็นเหตุผลว่าเอ๊ะ อย่างเรื่องเนี้ยผมลงทำรีวิวเนี่ยก็คนรุ่นใหม่ก็ไม่สนใจเขาก็ไม่ได้อยากจะต้องหามา เก็บไว้เป็นมาเก็บไว้ในสะสมไว้ในคลังถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดเป็นสมมติคนรุ่นผมที่เขาเกิดทันพวกนี้ก็จะโอ้ อะไรเงี้ยหายากนะฮะก็ที่ผมทำตัวนี้ขึ้นมาก็คือมันสวยจริงๆและเป็นอะไรที่ผมภูมิใจมากที่ผมมีชุดนี้นะครับซึ่งผมค่อนข้างมั่นใจเลยว่า ในเหลือชุดแบบสวยสวยอย่างสวยระดับนี้เนี่ย เหลือไม่แค่หยิบมืออะผมว่าเอาจริงไม่เคยเห็นใครมีขนาดนี้เลยก็ ทำรีวิวให้เพื่อนๆกันเป็น ลงไว้เป็น record ไว้ใน media แล้วกันเพราะเดี๋ยวมันจะหายสาบสูญไปกับกาลเวลานะครับก็เข้าเลยแล้วกันพูดซะเกริ่นซะยาวอันนี้เป็นชุด ทำไมถึงผมบอกว่า มันหายากแล้วก็ มันจะหายไปตามกาลเวลานี่นะครับถ้าเห็นราคา เพื่อนเห็นไหมมันราคาปก เห็นชัดไหมครับหรือมันสะท้อนแสงผมไม่แน่ใจ ปก10 บาทนะครับ ครั้งล่าสุดคุณเห็นการ์ตูนปก10 บาทเมื่อไหร่ถามสิ ไม่น่าจะเคยเห็นกันนะออกมาตั้งแต่ปี <laughs> โอ้8 1โอ้โหอะไรเดีย1ก่อน198 1980กลางต้นๆเลยแหละคืออันเนี้ย ถ้าปก10 บาทปกติแล้วส่วนใหญ่มันจะประมาณ30 ปีนะครับและลองดูสภาพดู ถ้าเป็นสมัยก่อนหนังสือมันก็จะไม่มีเป็นเซียวมือหนึ่งมานะครับแต่ผมกล้าพูดว่านี่คือ น้องๆมือหนึ่งเลยแล้วกันดูความคมชัดของสันนะดูความคมชัดของตัวอักษรนะฮะคือถ้าเป็นชุดนี้เนี่ยหนังสือชุดปก10 บาทของวิบูลย์กิจเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วถ้ามาถึงมือพวกเราณยุคปัจจุบันเนี่ยมันก็จะสีจางหมดแล้วเนี่ยตัวหนังสือสีจางหมดถ้าคุณแทบจะอ่านก็แทบจะอ่านไม่เห็นแล้วอะส่วนใหญ่นะ ว่ามันคือเรื่องอะไรปกเล่มอะไรอะไรเงี้ยแต่ชุดที่ผมมีนี่คือกริปแบบกริปมากๆที่ผมถึงบอกว่าผม ภูมิใจมากๆคือผมหงายมันดูถ้าจะพูดว่า ถ้าจะพูดสภาพมือหนึ่งก็เชื่อ เหมือนไม่มีคนอ่านอะเนี่ยคือมันแน่นอนมันเหลืองหน่อยนะหนังสือมัน30 ปีแล้วอะแต่ก็ นั่นแหละอย่างที่บอก ปก10 บาทเนี่ยคุณไม่ต้องพูดเลยมันหาไม่ได้แล้วมันก็จะ QC สมัยก่อนก็จะไม่เหมือนสมัยนี้นึกออกไหมครับเดี๋ยวผมให้ดูที่มันมีเรื่องตลกเป็นอะไรที่คนรุ่นเก่าเขาจะรู้กัน ก็ถ้าจะสังเกตดูปก ผมไม่รู้ว่ามันจะสะท้อนแสงมากไปไหมอ่ะเนี่ยแต่ว่า ให้เพื่อนๆเห็นดูแล้วกันนะครับ ก็ เนี่ยปกเล่มหนึ่ง อยู่ตรงนี้สะท้อนแสงไม่รู้ขึ้นมาเรื่อยๆถึงเล่ม 20 เล่มจบถูกไหมครับ ก็จะเห็นว่าเอ้ยเล่ม 14 เนี่ยทำไมเล่ม 14 ซ้ำ 14 ใช่ไหม14 ซ้ำเพราะอะไร เพราะว่า QC สมัยก่อนนะไม่เหมือนสมัยนี้ ชุดนี้เนี่ยทำออกมาคือ เล่ม 15 14 เล่มบนเนี่ยครับ มันคือเล่ม 15 แต่พี่แกพิมพ์มาเล่ม 14 แล้วก็เล่ม 16 เห็นไหมฮะ ตัวอักษรอันอื่นเนี่ยจะเป็นตัวอักษรสีขาว แต่พี่แก ต้องมาพิมพ์สีดำทับตรงนี้ไปกลายเป็น 16 เพราะว่าพอมันผิดอันนี้ปุ๊บมันก็ผิดอันนี้เรียงไปเลย <laughs> วิบูลย์กิจก็ แก้เกณฑ์ด้วยการมาพิมพ์สีดำทับบนเลขตัวนี้ไปก็จะกลายเป็น 16 เล่ม 14 เนี่ยไม่ได้แก้เลยทำออกมาแล้วขายไปแล้ว <laughs> ก็เลยปล่อยเลยตามเลยก็คือจะมีสันเนี่ยจะเขียนว่า 14 15 16 อย่างนี้ แต่เอาเข้าจริงแล้วก็คือหน้าปกจะเป็นคนละปกกันนะครับ ปก 14 15 16 เนี่ยมันก็เรียงกัน ก็ ที่ผมเอามาลง เพราะว่าอันนี้เป็นชุดที่ อยากมีเป็น record อะไรลงไว้ใน media ว่าเฮ้ย มันมีการ์ตูนชุดนี้นะ สมัยก่อนแล้วก็ สภาพสวยๆ ตอนนี้มันก็ยังมีพอหลงเหลือบ้างอย่างของผมเนี่ย ก็คนที่มีก็แน่นอนคุณ ไม่ใช่คงไม่มีทางที่จะปล่อยหลุดออกมาให้กับนักสะสมรุ่นใหม่ๆกันอีกแล้วนะฮะแล้วก็ หนึ่งเอางี้ดีกว่าชุดปก10 บาทเนี่ยมันไม่มีทาง สวยๆเอามาขายให้เปิ้มวางขายให้เพื่อนๆได้ซื้อกันอยู่แล้วแหละ ดังนั้น ก็คงจะหายไปตามกาลเวลาอยู่ในมือนักสะสมอย่างผมไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ แค่ว่า เผื่อเพื่อนๆได้เห็นได้ดูเผื่อไปเข้าในเพจที่เขาขายพวกหนังสือการ์ตูนเก่าๆเห็นไว้อะก็จะได้ทราบว่าเฮ้ย เรื่องนี้นี่มันออกมานานมากแล้วนะฮะตั้งแต่สมัยโอ้โหพวกเราแบบ เด็กๆอะผมเพิ่งเกิดอะนะรุ่นพวกเนี้ยผมเพิ่งเกิดได้ไม่กี่ปีอะ แล้วมันเป็นการ์ตูนที่ดังมาก แล้วมันเป็น ที่ดังเพราะมันเป็นระบบมันเป็นการ์ตูนไซไฟเกี่ยวกับพวกหุ่นยนต์พวกบังคับหุ่นยนต์ที่มัน ใหม่สำหรับคนยุคนั้นอ่ะนะไอ้นี่มันเป็นเนี่ยมันเริ่มต้นจากเป็น ตัวโอ้โหเราไม่ได้แตะเนื้อเรื่องกันเลยใช่ปะมันเป็นประมาณว่า เด็กคนนี้บังคับหุ่นนะหุ่นตัวเนี้ยซันชิโร่ตัวเนี้ยมันเป็นหุ่นต่อสู้ของเด็กคนนี้เขานะฮะก็เรื่องก็ปรับเปลี่ยนไปมาจนเป็นแบบเด็กใส่ชุดเองอะไรเนี่ยก็คือเนี่ย มันเป็นการ์ตูนไซไฟที่ การไฟต่อสู้ที่ดังมากๆสำหรับเด็กยุคนู้นนะมันเป็นคอนเซปต์ที่มันใหม่เนาะสำหรับ ยุคสมัยนี้เราเข้ามาอยู่ในยุคของ romantic comedy รัก หวานใสกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแล้วอะไรเงี้ยจะกลับไปแบบต่อสู้แบบอะไรอย่างนี้เนี่ยมันก็ ย้อนยุคนิดนึงสำหรับคนรุ่นใหม่ๆเนาะเขาก็เลยก็ไม่อาจจะไม่สนใจกันแต่นะอันนี้คือเป็น หมุดกาลเวลาอันนึงของยุคผมแล้วกันนะฮะเป็นนักสู้คอมพิวเตอร์นะครับอันนี้เป็นพิมพ์ปก10 บาทของค่าย วิบูลย์กิจนะครับลงทิ้งไว้ขอบคุณครับ